สวัสดีครับอยู่กับช่องต่อแต้มดัมซิ่งครับก็ เริ่มงานวันที่สองครับ <laughs> ดินไหม ทางแตกมาแล้วจะวิ่งได้ไหมเนี่ย ดีแล้วถ้าใส่ดินเยอะกว่านี้คือจบครับตอนนี้ทางแตกหมดแล้วครับนี่ โอ้โห ทางหยาบมากเลยเออ ตรงนู้นแตกไปด้วย มาดูครับนี่โหทางระเบิดระเบ้อหมดแล้ว ต้องไปดูครับดินข้างหลังเหลือเยอะไหมเพราะว่า ถ้าดินเหลือเยอะก็ต้องลดลดตักอีกสัก สักตักหนึ่งนะครับเพราะว่าทางแตกแล้วครับ มันแตกแล้วมันจะวิ่งไม่ได้ครับนี่นวมมากแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอดูต้องถามจันชู เดี๋ยวเดินไปดูกันข้างในครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ทำที่กลับรถข้างในแล้วมั้งนี่เอากลับได้แล้ว อุ้ยสระนี้น่าอาบมากเลยถ้าไม่ได้อยู่ใต้ทุ่งนานี่อาบสบายครับนี่สระนี้แต่มันอยู่ใต้ทุ่งนามันอันตรายกับพวกยาฆ่าหญ้าพวกอะไรครับ ก็เลยไม่กล้าอาบกันนะ โอ้ จำไว้จำไว้จำไว้ <laughs> จำไว้เลย โอ้อันนี้ต้นต้นโพอ่ะต้นไทรต้นโพอ๋อต้นอะไรจ้ะไม่รู้จัก <laughs> นี่ครับ เรื่องงานวันที่สองเราก็ เดินเข้ามาดูโอ้โห อย่างเยอะเลย มันจะได้ถอยเป็นกิโลวันนี้ โอ้สมพงษ์ก็ฟันหลออีก ขับรถไงเนี่ยเฮ้ เฮ้ มันใช่ไหมเนี่ยอาจารย์ อูเยอะจัดเลยดินน่ะ ไอ้สำคัญเยอะไม่ว่านะ ถอยไกลอ่ะ โอ้โห เจ้าแหละเดย ใช่ง่ายฟองสำคัญ อี
น้ำมันจะหมดแล้ว
บอ เหลือเหลือ ตักได้ครึ่งวันไหม มีเกไหม ดูทางเอาบ่
หมดหลอดแล้ว
เออว่ะ เกลี้ยงตับเลยน้ำมันจะสมพงษ์ มาตอนไหนนะมัน
ตรงนี้มั้ง
เอ๊ะ ตะเกบอกอยู่มาวันนี้
ก็อยู่ด้วยกันแล้วจะพาไปไหน
ทางระเบิดมาแล้ว
ทำไมไม่ให้เรามาทำ
เฮียน กินในบ้านปลีคลิปเนาะ
คลิปตรงไหน ดี
สู้กันไปครับเอ เบื่อ นั่นคืออะไร เอ็กซ์ เก้า คืออะไร
จับระดับตรงนี้ไง
ก็ ตรงตรงนั้นทางมันแตกมาครับตรงนี้ก็ ก็น่วมอยู่ ยืนแบบตรงนี้เลยครับนี่ เออ แบบใกล้ชิดแมคโครครับ จันชูว่าไกลมากครับนี่ไกลแบบไกลจัดเลยหนูไกลไปถึงนู่นสุดต้นไม้ใหญ่นู่น ไม่ใช่ต้นไม้ได้ครับต้นไม้สุดท้ายนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ อืม ต้นนู่นต้นนู่น มันกิโลอะ โว้ ฟันหลอหนอ ฟันหักหนอ ฟันหลอหนอ <laughs> ไปขุดบางฝุ่นอื่นทำไม มาแล้ว เดี๋ยวมาดูทางครับ เริ่มหนืดแล้วไอ้ข้างหน้านั่นน่ะ น้ำน่าเล่นมากเลย ว่าจะตอนเย็นนี้ว่าจะ เก็บใบบัวเนี่ยครับนี่ ไอ้เก็บไอ้ต้นใบบัวเนี่ยเนี่ยก้านมันอะเอาไปจิ้มน้ำพริกกับจานชูครับคุยกับจานชูไว้อยู่ แค่บีบแต่เป็ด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 นะ ไอ้ทงบ่ โอ้ทางแตกหมดอะ โอ้ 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 โนหูชิบหาย ไอ้บ้าเอ้ย
บ้าเอ้ย
ดู ดูทางแตกหมดแล้วเนาะ
ไม่วิ่งหรอ
ฮะ
ไม่วิ่งหรอ
วิ่งเลย ทำอะไร อ้าวดิเอาอีกดิอ้าวลึกๆเอา
ติดแล้ว
มั่ว ว้า ไอ้โน่นไอ้นี่
ไม่ถูกชน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปส่งน้ำมันก่อนไปได้อยู่ มาส่งน้ำมันแล้วครับ น้ำมันจานชูมาแล้ว ไอ้โน่นไอ้นี่ขับจนถนนทะลุเลย เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้ายกไม่ต้องลงไม่ต้องลงยกหน้าเกียร์สอง โอ้ อือหือ ทางแตกอะ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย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 รถเกรดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถเกรด เฮ้ยไก่ไฟหน้าเกรดพื้นแล้ว เออ
ว้าไปวะ จบแล้ว
หวอดูอะ
โหลดโหลดต่
รถโลต่ำ ว้าติดพื้นเลยดู
ำติดคานเลย
ครึ่งล้อครับ หยับอยู่ต้องต้องเรียกพี่เหลาแล้วแหละ ต้องเรียกพี่เหลาแล้วเนาะ
เอาเหลือเซวอยก็บอก
ยางรั่วป่ะ
ไม่
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบนๆไงวะ มันเรียบแต่วะ
ออน
หัวหา วิ่งจนทางแตกอะ ยับนะ ก็เดี๋ยว ต้องไปตามพี่เราแล้ว ต้องหักกิ่งนี้ออกนี่ไปได้อยู่เองจออยู่เงี้ยต้องวิ่งหรอก ยับแล้วเออ พี่เราอยู่ไหนจอทง โอเคครับน้องเดี๋ยวเราไปตามรถไถก่อนครับก็เดี๋ยวขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยครับเพราะตอนนี้ดู ทางเริ่มแตกแล้วครับนี่ เริ่มจะวิ่งไม่ได้แล้วต้องต้องรอดูก่อนเดี๋ยวรถไถมาทำทางไว้ครับก็สำหรับคลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ